ทำบัวลอยฟักทองมันม่วงกันค่ะ อันดับแรกเราจะบดฟักทองกันก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาบดมันม่วงกันค่ะ เรามาใส่แป้งกันเลยค่ะ คลุกมันม่วงกับแป้งให้เข้ากันค่ะ แป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ได้แป้งสามสีแล้วค่ะ ต่อไปเรามาปั้นกันค่ะ หนูล้างมือแล้วนะคะทุกคน พอเราได้วงกลมเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาจิ้มฟันค่ะทำลายฟักทองค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน สวยไหมคะ เดี๋ยวหนูจะเอาเม็ดฟักทองมาปักตรงนี้ให้เป็นก้านฟักทองค่ะ นี่ค่ะ หนูปั้นบัวลอยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ เริ่มลอยขึ้นมาแล้วค่ะ จะได้กินกันแล้วค่ะ เรามาทำน้ำกะทิกันค่ะ ต่อไปใส่น้ำตาลค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ต่อไปใส่ใบเตยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราจะมาราดน้ำกะทิกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ อันนี้หนูตั้งใจทำให้พี่ๆทีมงานเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะตักน้ำกะทิไปเสิร์ฟพี่ๆเขากันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปเสิร์ฟพี่ทีมงานเลยค่ะ
อร่อย ไม่หวานเกิน เปิดร้านขายได้เลย
อร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะ
อืมอร่อย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ไปเปิดร้านเลย
อร่อยอร่อยจริง
อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย